เทคนิคในการเจรจา
อืม
แต่ว่าเป็นการด้อยค่านักรบแม่ทัพที่มีหน้าที่ในการรักษาดินแดน
อืม
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับซึ่งเดิมเนี่ยมีปัญหาเรื่องกระทรวง
ใช่
แต่ว่ายังไม่มีการปรับพ้นทีแต่เขาประกาศถอนตัว
ครับ เออ ถอนเลย
โดยเรื่องหัวข้อนี้เลย
อืมทำอ่ะอันนี้เอาทีละช็อตกันนะคุณจตุพรคือประเด็นที่ทุกคนอยากรู้เลยผมก็อยากรู้ว่าทำไมฮุนเซนถึงกล้าขนาดนี้ณตอนนี้ทั้งที่เราเห็นว่าความสัมพันธ์เขาดีคุณจตุพร
คือต้องเข้าใจว่า สมเด็จฮุนเซนเนี่ยเขาเป็นนายกร่วม 40 ปี
ครับ
ก่อนที่จะถ่ายทอดให้กับฮุนมาเน็ต
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็รู้ว่าเนี่ยนะครับว่าการพูดจริงพูดเท็จ ที่สำคัญก็คือว่าน้ำเสียงในวันที่ 15 เนี่ย กับน้ำเสียงของวันที่ 16 ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
ครับ
วันที่ 15 เต็มไปด้วยเหมือนถ้อยคำที่ฉอเลาะเอาใจคนแก่
อืม
แต่ว่าวันที่ 16 เนี่ยแข็งกร้าว
อืมอืมอืมใช่ใช่
ผมเนี่ยนะครับในชีวิตนี้มีโอกาสนั่งร่วมโต๊ะกับสมเด็จฮุนเซน
ครับ
นะครับหลายครั้งบางครั้งก็คุณทักษิณก็มาร่วมหลายครั้ง
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือเรื่องการข่าวในประเทศไทย
อืม
การวิเคราะห์การเมืองในประเทศไทยนะครับซึ่งผมเคยวิเคราะห์กับพรรคพวกฟังว่า สิ่งที่คุณทักษิณกับสมเด็จฮุนเซนนั่งแลกเปลี่ยนกันมานั้นเนี่ย สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าสมเด็จฮุนเซนเหนือกว่ามากในทางการเมือง
โอ้โห
การวิเคราะห์เนี่ยนะครับผลภายหลังตามมาเนี่ย 90% เนี่ยสมเด็จฮุนเซนเขาถูก คุณทักษิณนี่ผิดเลยนะ
อืม เช
ทีนี้เนี่ย่นะครับ
นพี่ตู่ทุกทีมีเช่นให้ฟังไหมที่คนดูกำลังติดตามมีเช่นไหมที่ว่าฮุนเซนวิเคราะห์ถูกแต่ทักษิณผิด
เช่ น เอา ว่าคุณยิ่งลักษณ์ต้องไม่ยุบสภานะ
อืม
เพราะว่าถ้ายุบสภาแล้วจะสูญเสียทุกอย่าง
โอ้โห
แต่ว่าคุณทักษิณไม่เชื่อ
โอ้โห
ยุบสภาแล้วก็ผมก็มาถามคุยกันตอนตีหนึ่ง
ครับ
ผมก็ถามว่าตอนนั้นเนี่ย คุณสุเทพจะหยุดชุมนุมไหมสองพรรคประชาธิปัตย์และพรรคร่วมจะส่งลงรับสมัครรับเลือกตั้งไหมจะบอยคอตเลือกตั้งไหม
ครับ
คุณทักษิณบอกว่าเนี่ยนะครับอย่างไรคุณสุเทพต้องหยุดประชาธิปัตย์ต้องส่งลง
โอ้โห
ปรากฏว่านะครับ พอหลังจากนั้นผมก็บอกถ้าท่านคิดอย่างนั้นก็ท่านก็ดำเนินการก็ยุบสภาโครมปรากฏว่าผิดทุกข้อเลย
อืม
ทั้งที่สมเด็จฮุนเซนก็เตือนว่าอย่ายุบเด็ดขาด
อืม
เห็นไหมนี่ผมยกตัวอย่างแล้วก็มีอีกหลากหลายเรื่องราวครับ
อ๋อเหรอ ฮุนเซนมองออกขนาดนี้เลยเหรอว่าจะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
ถูกต้องคือทางการข่าวเขานั่งวิเคราะห์เนี่ยนะครับ
ครับ โอ้โห
เขาเหนือกว่ามาก ทีนี้เนี่ยนะครับ
เออ ครับ
ที่คุณวิ่งก่อนหน้านี้พยายามที่จะอธิบายเนี่ยนะครับในเรื่องตัดเน็ตตัดไฟเนี่ย
อืม
ว่าทางการกัมพูชาเข้าใจผิด
อืมใช่
ผมก็บอกผมก็เคยอธิบายว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเข้าใจผิด
ครับ
ทางการกัมพูชาเนี่ยเขามีการข่าวที่ชัดเจน ทีนี้เนี่ยนะครับ ผมเองก็เห็นว่าพอเรื่องที่มันเปลี่ยนน้ำเสียงเนี่ย คือฝ่ายค้านกัมพูชาเนี่ยเขาจับจุดเรื่องความสัมพันธ์ของสองตระกูลเนี่ยนะครับของสองประเทศเหมือนกับประเทศไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอน้ำเสียงคุณอุ๊งอิ๊งเปลี่ยนไปเนี่ย แน่นอนที่สุดนะเขาเริ่มให้นะครับเขาก็วางเลยวางยุทธศาสตร์เลย
อืม
ให้คุณมาเน็ตนายกรัฐมนตรีเนี่ยครับออกมาสู้ที่คุณอุ๊งอิ๊งแถลงที่บ้านพิษณุโลกก่อน
อืม
นะครับเรื่องโซเชียลมีเดียเนี่ย
อืม ครับ
ต่อมาเนี่ยครับให้รองนายกน้องชายของคุณมาเน็ตนายพลอุตมาดี
อ่าใช่
นำประชาชน 150,000 คนชุมนุมเรื่องการปกป้องอธิปไตยของชาติ
ครับ
หลังจากนั้นสมเด็จฮุนเซนก็คลิปนี้ก็ออกมา
ปล่อยคลิป อือหือ
แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ป้องกันว่าทางการไทยจะปฏิเสธว่าเป็น AI
อ่า
ก็นะครับก็โพสต์ดักเลยว่าเนื้อความเต็มใน17 นาทีที่เผยแพร่ใน 9 นาที
<laughs> ใช่ใช่ใช่เออเออ
แล้วในคลิปนี้เนี่ยนะครับที่เขาต้องบันทึกเนี่ยเพราะว่าเป็นการเจรจาเรื่องความสำคัญของชาตินะครับผ่านหน่วยงานต่างๆไม่ต่ำกว่า80
อืม ใช่
คน
ใช่
ทีนี้เนี่ยนะครับ
โอ้โหแสบจัง
ความเป็นจริงเนี่ย
เออ
คุณอุ๊งอิ๊งต้องเอะใจดิ ว่าสมเด็จฮุนเซนเขาระมัดระวังการใช้คำพูด
ครับ
ตอนแรกที่ผมฟังคลิปนี้ครั้งแรกเนี่ยนะครับที่ยังไม่ยอมรับเนี่ย ผมเนี่ยนะครับกับล่ามเนี่ยกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยไม่ว่าคุยตรงหรือคุยผ่านโทรศัพท์นะครับผ่านล่ามเนี่ยนะครับอย่างผอ.อวดเนี่ยผมก็เคยคุยกันหลายครั้งนะครับ
อืม
ผมจำคือน้ำเสียงเนี่ยโอ้ใช่แล้ว
อ๋อตั้งแต่ฟังเลยถูกไหมว่ายังไงไม่
นะครับ
AI แน่ๆเพราะรู้จักหมดตัวบุคคลใน
ไม่เอนะครับเพราะ
ล่ามก็รู้จัก
ถูกต้อง นะครับโดยเฉพาะล่ามเนี่ยนะครับเขาเป็นคนกัมพูชา
อ๋อ ครับ
ความจริงก็รู้จักกันดีนิสัยใจคอก็ดีกัน
อืม
แต่ว่าเขาก็ทำหน้าที่ในการแปล นะครับซึ่งก็เวลาที่ผม ไปวงกับสมเด็จฮุนเซนกับคุณทักษิณ
ครับ
ท่านผอ.อวดเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการแปล
อืมครับครับ อืมเพราะฉะนั้นคือกำลังจะบอกว่าเขาเดินเกมต่อเราเนี่ยก็คือเขาเป็นต่ออยู่แล้วตั้งแต่สมัยอดีตวิเคราะห์สถานการณ์ขาดแต่ครั้งนี้สิ่งที่เขากำลังดำเนินการตามแผนเขานี้จุดประสงค์เขาคืออะไรที่ฮุนเซนกำลังทำตอนนี้เอารัฐบาลล้มเหรอหรือว่ายังไงคุณจตุพร
คือ ผมว่าเนี่ยนะครับเขาคงเห็นซึ่งความไม่จริงใจ
อ๋อ
นี่เรื่องใหญ่เนี่ยอย่างที่ผมว่าเนี่ยนะครับ
เออ
ว่าคลิปอันเนี้ยนะครับคุยในตอนเย็นของวันที่15 มิถุนา
ครับ
วันที่มีการประชุม JBC ในวันสุดท้าย
อ่ะใช่ ครับ
ตรงกับวันที่กัมพูชาเนี่ยครับส่งเรื่อง3ปราสาท1 ช่องบกเนี่ย
อื ม
ส่งไปยังศาลโลก
ครับ
ตรงกับที่ไทยแพ้ที่ศาลโลกเนี่ยครับเรื่องปราสาทพระวิหารเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเย็นวันนั้นเนี่ยมันก็ผิดฟิลอยู่แล้วแล้วทางคณะกรรมการ JBC ไทย ก็ไม่ยอมแถลงกัมพูชาแถลงฝ่ายเดียวมีปัญหาเรื่องแผนที่1:200,000 กว่าที่ทางการไทยจะออกมาตอบโต้ทาง
อืม ครับ
Facebook ก็ยามวิกาลแล้วเนี่ย
<chuckles> ถูกฮะ
เห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ช่องว่างนี้ทำให้คุณอุ๊งอิ๊งได้ไปคุย
อืม
ทีนี้ลีลาการเจรจาเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็นเทคนิคการเจรจาตอนหาเสียงเวลาตระบัดสัตย์ก็บอกว่าเป็นเทคนิคในการหาเสียงเห็นไหม
อืมอืม
แต่ว่าพอมาเจรจาเนี่ยเอานักรบของตัวเองแม่ทัพของตัวเองเนี่ย เป็นเครื่องสังเวยอ่ะนะครับไปด้อยค่าเขาอ่ะว่าพูดเท่ๆอย่างนั้น
อืม อืม อืม
ว่าอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเป็นคนของฝั่งตรงกันข้าม
ครับ
หมายความว่าอย่างไง
อืมซึ่งจุดประสงค์คุณเซนเขาต้องการอะไรที่เขาปล่อยคลิปคุณจตุพร
เห็นไหม ผมยังดูว่านี่นะครับก็คือว่า ผมว่าอย่างที่เราก็มองเห็นว่าเขาคงวิเคราะห์สถานการณ์ในประเทศไทย
อืม
ว่ามันไปได้ยากและสิ่งที่เขาแบกมาตลอดเนี่ยนะครับและถูกฝ่ายค้านเนี่ย กล่าวหาเนี่ยคือหมายความว่าดูเสมือนว่าฝ่ายค้านมีไม่กี่คน
อืม
แต่ว่าคนระดับเขาเนี่ยเขาดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท
ครับ
ผมเคยนั่งคุยกับเขานะครับผมก็บอกว่าเอาบ้านเมืองเบ็ดเสร็จขนาดนี้ยังกังวลอะไรกันอีก
เออ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ชวนเขาไปกินข้าวบ้านเขาก็ไป
อืม
ปรากฏว่าไปจับตัวเขาและประกาศยึดอำนาจดีที่เขามีกำลังส่วนตัว
อืมเขาระวังอืม
เห็นไหมเขาก็เคยโดนเรื่องเหล่านี้
เออ เออเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาจึงระมัดระวัง
ครับ
เขาเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีกองกำลังส่วนตัวในขณะนั้น
อืมอืม
มีกองทัพและมีกองกำลังส่วนตัว
ครับ
คือเขาเนี่ยครับเขา และขณะเดียวกันเขาก็บ่มเพาะ ทางฮุนมาเน็ต
อืม
นะครับรอบข้างของฮุนมาเน็ตก็เป็น คนร่วมรบกับสมเด็จฮุนเซนมาแทบทั้งสิ้นเพราะเขาเสียดวงตาไปข้างหนึ่ง
อ่า อ่ะใช่คุณจตุพรเดี๋ยวผมขอแทรกเนี่ยคุณจตุพรถ้าสมมุติว่าเขาเกิดทำแล้วเกิดล้มรัฐบาลได้มันไม่เป็นผลเสียกับฮุนเซนเหรอเพราะในเมื่อถ้ารัฐบาลยังเป็นเพื่อไทยเขายังคุยได้ง่ายกว่านะคุณจตุพรมองยังไง
นะครับและ คือความจริงนั้นเนี่ยนะครับ
เออ
ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับสภาพต่างๆนั้นเนี่ยเขาคงจะแบกกันไม่ไหวกันอีกต่อไป
อืม
เพราะนี่นะครับที่ผ่านมานั้นเนี่ย
คำว่าแบกไม่ไหวคืออะไรฮะฮุนเซนแบกรัฐบาลนี้ไม่ไหวเพราะอะไร
คือ ไม่คือความว่านี่นะครับที่ผ่านมานั้นเนี่ย จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ซีกของสมเด็จฮุนเซนนั้นเนี่ยนะครับเขาเป็นฝ่ายอ้าแขนรับ และเป็นฝ่ายสนับสนุนนะครับไม่ว่าตอนคุณยิ่งลักษณ์ออกก็ออกทางกัมพูชานะครับคุณทักษิณจะอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ทางการกัมพูชา
ครับ อืม อ่าใช่
นะครับแม้กระทั่งพี่น้องเสื้อแดงหลบหนีหนีภัยก็กัมพูชา
เออ
เขาก็ดูแลเป็นอย่างดีเนี่ยนะครับที่พาดมาถึงผมเพียงแต่ว่าผมเนี่ยไปพบแต่ไม่ได้เป็นผู้ลี้ภัยเท่านั้นเอง
อ่าอ่า
นะครับ
อ่าต่อฮะ
ทีนี้ผมก็มองว่า เขาก็ย่อมวิเคราะห์สถานการณ์ในประเทศไทยว่ารัฐบาลเนี่ยคงจะไปยากกันแล้ว
อืม
นะครับและท่วงทำนองของคุณวิ่งอย่างที่ผมบอกกัน2 วันเปลี่ยน2 เสียงไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาก็เห็นปลายทางว่า
อืม
ทุกอย่างถ้ามันเป็นเทคนิค นะครับระดับเขาเนี่ยเขาพลาดอะไรไม่ได้เลย ผมเคยนะครับนั่งฟังทีมงานเขาวิเคราะห์กันว่าเลือกตั้งอบตเนี่ยชนะเกือบทั้งประเทศแพ้เพียงแค่15อบตเองนะ
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมาก
ครับ
แห่งนั้นที่เขาแพ้เพราะอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเรามองแบบการเมืองทั่วไปฝ่ายค้านมีเพียงไม่กี่คนแต่เขามองว่าถ้ากระแสประชาชนมันไม่ใช่เนี่ยจำเรื่องกรณีไอ้กบสุวรรณันท์
อ่ะจำได้จำได้จำได้ฮะ
ไหม คนเขาจะพอกระแสไปเข้าใจผิดเผาสถานทูตเลยอารมณ์กัมพูชาก็เป็นอย่างนั้นสมเด็จฮุนเซนนะครับและที่เขาปกครองกันได้ก็คือการสร้างกระแสชาตินิยม
อืม เดี๋ยวก่อนนะคือผมกำลังเข้าใจถูกไหมที่คุณจะมาคือที่เขาต้องเอาท่าทีแบบนี้เพราะเขารู้สึกไม่ไว้ใจคำพูดของรัฐบาลชุดนี้กับท่าทีของนายกถูกไหม
คือดูท่วงทำนองเอา
อ่า
คือภาษามันเห็นซึ่งความไม่จริงใจนะแม้กระทั่ง
ไม่แต่คุณจตุพรผมมองข้ามช็อตอีกอันหนึ่งลองแลกเปลี่ยนกันถ้าสมมุติเกิดรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้อยู่จริงเอาเป็นรัฐบาลชุดอื่นเอาคุณเซนก็คุยยากกว่าอีกนะอ่ะถ้าผมมองมุมกลับ
คือ โดยข้อเท็จจริงอาจจะคุยกันได้ง่ายก็ได้นะเพราะมันไม่ต้องแบกรับ ในการรับผิดชอบข้อกล่าวหาฝ่ายค้าน ของทางกัมพูชาเองซึ่งปั่นกระแสคือหมายความว่าถ้ารัฐบาลฮุนมาเน็ตหรือรัฐบาลฮุนเซนในอดีต
อ๋อ
นะครับชาตินิยม10ฝ่ายค้านมันไป100เนี่ย
อ๋ออ๋อเข้าใจละคือเขากำลังต้องการเล่นเกมชาตินิยมเพราะกระแสเขาตกอย่างนั้นหรือเปล่าคุณจตุพร
คือเขาปกครองด้วยยาวนานเรื่องชาตินิยม
เออ
และเนี่ยนะครับถ้ากระแสเนี่ยนะครับ
คือกล้าหักกับมิตรให้ประชาชนดูเลยว่านี่คือมิตรแต่มันเหมือนกับมันไม่ซื่อกับเราผมกล้าหักอย่างเงี้ยเหรอ
คือทำให้เห็นเขาเอากัมพูชามาก่อนเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อกัมพูชาต้องมาก่อนเออ
คือหลักการเดียวที่ผมพูดเรื่องแยกระหว่างมิตรภาพกับเรื่องประเทศหลักการเขาก็เดียวกันนั่นแหละ
อ่าใช่ อ๋อ แต่ในระยะยาวเนี่ยคุณผู้ชมฮะเออไม่คุณผู้ชมคุณจตุพรแต่ในระยะยาวเนี่ยการที่เขาจะกลับมาคุยกับนายกอุ๊งอิ๊งหรือแม้แต่พ่อเขาเนี่ยนะฮะ มันก็แทบไม่ได้นะถ้าเขาทำให้รัฐบาลนี่มีปัญหา
คือที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับผมว่าเนี่ยคือเขาต้องไม่ลืมว่าเขาเป็นทหารที่รบ ถูกขังผ่าน ทุ่งสังหารสงครามล้างเผ่าพันธุ์มาแล้ว
ครับ
นะครับแล้วฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับเขาบ่มเพาะจนกระทั่งเป็นผู้บัญชาการฐานบก
อืม
ฮุนมานีก็เป็นรองนายกเนี่ยนะครับก็เป็นนายทหารระดับสูงเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขารู้อยู่แล้วว่า อย่างไรคุณอุ๊งอิ๊งก็คงจะอยู่ไม่นานในท่ามกลางกระแสนี้
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับระหว่างทหารกับทหารเนี่ยเจรจามันก็จบกันเร็วใช่ใช่คือใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่
ม เออ
พอถึงเวลามันมองกันเป็นอีกอย่างนะเพราะในทางการเมืองมันต้องมารับ
อืม
ในเรื่องที่ฝ่ายค้านเนี่ยรุกกล่าวหาทุกวัน
อ๋อ
และถ้าอารมณ์คนกัมพูชา ยุคโซเชียลมีเดียเนี่ย
เออเออเออ
คนมันเหลือเชื่อมันพลิกภายในพริบตานะ
เออใช่
มันไม่ใช่จำนวนเสียงสสฝ่ายค้าน
อืม
ในสภาเสียเมื่อไหร่แต่กระแสประชาชนถ้ามันไม่ใช่เนี่ยและต้องยอมรับว่าเขาอยู่มานานเกิน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องบริหารให้มันทันอยู่เสมอตื่นตัวอยู่เสมอตื่นเต้น Amazing อยู่ตลอดเวลา
ว่าไม่ได้ไปหัวกับตระกูลชินถูกไหมเพื่อเอาคะแนนนิยมกลับมาถูกไหม
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อแล้วถ้าวันข้างหน้าเอาไม่เป็นไรตระกูลชินไปเดี๋ยวกูคุยกับทหารได้อย่างนั้นหรือเปล่าเขามองไงไหม
คือหมายความว่ารัฐบาลไหนเนี่ย นะครับหรือแม้กระทั่งกองทัพในปกติมันเขาก็คุยกันอยู่แล้ว
ครับ คุยกันอ๋อ
คือผมเนี่ยเคยเจอระดับแม่ทัพรอยตะเข็บเนี่ยนะครับแต่หลายปีมาแล้วเนี่ย
อ่า อ่า
นะครับเขาก็พามาสังสรรค์นะครับก็ ชนแก้วนะครับทักทายสัมพันธไมตรีกันเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าแม่ทัพริมตะเข็บชายแดนไทยทั้งหมด นะครับ พูดภาษาไทยได้ทุกคน
อืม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 
มันเป็นสเปคนี่เลยพูดภาษาไทยปลอเลยชัดเจน
อืมอืม อืมอืม
คือผมมองดูว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยเมื่อเขาเล่นนะครับเล่นในเรื่องการสร้างกระแสชาตินิยมสูงเนี่ย
อืม
แล้วเขาก็พูดง่ายๆว่าเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เชิงรุกตลอด
เขาจะคุมเกมในประเทศได้หมดเลย
และทางฝ่ายไทยก็เชิง ถูกต้อง
เอออ๋อ
นะครับ เพราะว่ามันเดิมพันอนาคต
เออเออ
ในประเทศของเขานะ
ครับ
แล้วเนี่ยนะครับกลับมาเนี่ยนะครับจะต้องมาป้องมารับผิดชอบ นะครับกับรัฐบาลอะไรกันในประเทศไทย
อืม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 
นะครับซึ่ง พู ดวันนี้ก็พูดอย่างนี้
เออ
พรุ่งนี้ก็พูดอย่างนี้
เออ
คือรัฐบาลเราอาจจะชินกับพูดกับคนไทยนะ
อืม
แต่ไปพูดกับเขาไม่ได้เพราะเขาเป็นนักรบมา
เข้าใจถ้าอย่างนั้นอ่ะผมไม่รู้นะผมไม่รู้คุณจตุพรจะกล้าตอบป่ะอย่างนั้นคุณเซนก็คบไม่ได้ดิถ้านิสัยแบบนี้
คือปัญหามันไม่ใช่
แต่เขาพูดถึงคุณจตุพรด้วยนะ
ได้ คือผมเนี่ยนะครับผมกับเขาเนี่ยผมก็พูดตรงไปตรงมา
เออ เออ อ่า
นะครับว่าผมเนี่ยต้องเห็นแก่ชาติบ้านเมืองของผมมากกว่าอยู่ดี
อ่าเหมือนกัน
มิตรภาพนี่สิ่งสวยงาม
ครับ
เรื่องดินแดนถ้าผมไปเข้าข้างกัมพูชาผมก็ขายชาติ
อ่าถูกฮะถูกฮะเออ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมไม่ได้อยู่ฐานะผู้ลี้ภัยแต่พอผมเนี่ยนะครับสมเด็จท่านก็อยากเจอผมก็ไปเจอ
อ่า อืม
นะครับเจอก็มีมิตรไมตรีนะครับท่านเขาเรียกผมให้น้องชายแล้วก็เจอกันหลายครั้งมาก
อืมอืม
นะครับแล้วเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั่นคือมิตรภาพ
อ่ะงั้นผมถามกับพี่ตู่ผมถามกับถ้างั้นผมก็พูดแทนนายกได้ไหมนายกเขาก็อ้างว่าเขารักชาติใช่ไหมเขาถึงต้องเจรจาไงเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา
นะครับ คือปัญหาว่าการเจรจาเนี่ยเอาแม่ทัพนักรบของตัวเองเนี่ยไปด้อยค่าเขาเนี่ย
เออ
ว่าพูดเอาเท่
เออ
นะครับอยู่ฝั่งตรงกันข้ามเป็นคนตรงกันข้าม
ครับ
ไอ้อันนี้มันไม่ได้อันนี้เรื่องใหญ่หัวใจกับเรื่องนี้
อืม เข้าใจ กำลังจะบอกว่าถ้าคุณไปพูดอ่ะเพื่อเจรจาแต่มันไม่ควรจะเอาทหารเราเนี่ยขึ้นไปประจานเขาถูกไหมไอ้อย่างนั้นยังจตุพรยังพอเข้าใจได้แต่นี่คือคุณเอาทหารไปบรรณาการตามที่พี่ตู่บอกถูกไหม
ถูกต้องเขาเป็นแม่ทัพ เหมือนตัดหัวแม่ทัพภาคที่สองไปมอบให้ประมาณอย่างนั้นแหละ
เออ
ถ้าเป็นโบราณแหละ
เออถึงให้เป็นเทคนิคมันก็ไม่ควรจะพูดประจานคนของเราอะถูกไหมมันไม่ควรจะบอกว่าคนของเราคืออีกฝ่ายหนึ่ง
ไอ้ คน คือแม้ว่ารู้ว่าทางกัมพูชาเขาไม่พอใจแม่ทัพสองยังไงเขาไม่พอใจ เพราะใน
เออ เออ
นั้นเขาจะพอใจได้ยังไงอ่ะ
เออ
จะไปพูดเอาใจเนี่ยครับฝั่งกัมพูชาโดยการไปด้อยค่าเนี่ย นะครับแม่ทัพของตัวเอง
เออ
นะครับถึงอย่างไรเนี่ยครับทางการกัมพูชาจะชอบแม่ทัพคนนี้ได้ยังไงอ่ะ
เออใช่ก็ไม่ชอบอยู่แล้ว
เพราะเขานำทัพในการต่อสู้อ่ะ
เออจริงเอออันนี้เห็นด้วยอ่ะก็เขาไม่ชอบแล้วยังไปพูดอย่างนี้เอาอย่างนี้ทำไมถึงคิดว่าจะอยู่ได้ไม่นาน อ่ะภูมิใจไทยไปแล้วนะหนึ่งอ่ะต่อเชิญฮะ
ทีนี้เนี่ย ภูมิใจไทยไปทีนี้พรรคร่วมที่เหลือ
อ่า
นับตั้งแต่นี้นะครับเรียงตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปพรุ่งนี้เนี่ยจะมีคณะหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
ไปแจ้งความเนี่ยนะครับ
หืม
เรื่องที่คุณวิ่งพูดกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ย
เออ
ที่กองบัญชาการสอบสวนกลางทางทนายนกเขาคุณสมชาย
อ๋อ
พี่เอกสมชาย
แสวงการอาจารย์
พี่เอสมชาย
คมสันโพคงก็ไปพรุ่งนี้ตอน 10 โมง
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนที่ทำเนียบเนี่ยนะครับคปท.ที่เขาชุมนุมอยู่เดิมเนี่ย
อืม
นะครับเขาก็ทำหน้าที่ในการจัดการเรื่องนี้แล้วคณะใหญ่ นะครับซึ่งจะนัดในการแถลงข่าวตอน 10 โมงในวันศุกร์
ครับ
นะครับ 40-50 คนหนึ่งในนั้นมีผมคุณสนธิลิ้มทองกุล
อ้าว
นะครับคุณสมชายแสวงการอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง
อ่า วันศุกร์
อาจารย์ แก้วสรร
ครับ
คุณต้อยสนธยานโอ้เยอะแยะมากมาย 40-50 คนอ่ะ
จะทำอะไรฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วจะทำอะไรวันศุกร์
ก็จะมีการแถลงเนี่ยนะครับเบื้องต้นเนี่ยคือการเรียกร้องให้คุณอุ๊งอิ๊งนั้น
อ่า
นะครับได้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ครับ จบไหมถ้าลาออกจบไหมเอาตรงนี้ก่อนถ้าลาออกจบไหม
เพราะนี่นะ คือปัญหาเรื่องราวเนี่ยนะครับเรื่องคดีความว่ากัน
อ่า
คือวันนี้เนี่ยนะครับหลังจากเกิดเหตุเนี่ย สิ่งแรกที่คุณอุ๊งอิ๊งเธอควรทำคือการขอโทษประชาชนนะ
แป๊บหนึ่งพี่ตู่อย่าหาว่าผมอย่างนั้นนะพี่ตู่โทษทีนะผมขอทีละช็อตได้ไหมถ้าเขาลาออกจบไหมผมว่าคนอยากฟังตรงนี้กลุ่มมวลชนจบไหม
ขอโทษบรรดาทหาร คือปัญหาเนี่ยนะครับมันก็ได้คลี่คลาย
อ่า
กันไประดับหนึ่งกันอย่างแน่นอน
อ่า
เพราะนี่นะครับ
อ่าอ่า
เพราะสิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊งเธอไม่เข้าใจเนี่ย ว่าการพูดอย่างนี้เนี่ย นะครับ ซึ่งแน่นอนเธอต้องเอะใจที่ว่าระดับการเจรจาเธอต้องเข้าใจว่า เธอไม่ได้เจรจาในฐานะหลาน เธอเป็นนายกรัฐมนตรี
อืมอืม
เธอน่าจะเอะใจว่าสมเด็จฮุนเซนเขาพูดด้วยท่วงทำนองระมัดระวัง
ครับ
ก็ต้องรู้ว่ามีการบันทึกเสียงแล้ว
อืม
นะครับเธอก็ยังเนี่ยนะครับพูดเหมือน
อืม
อะไรยังลันลากันในชีวิต
อ่ะแสดงว่าถ้าสมมติเขาไม่ออกและแถลงวันศุกร์แสดงว่าจะขีดเส้นถูกไหมว่ามีท่าทีจะลงถนนไม่รู้ผมคาดเลย
คืออย่างนี้
อย่างนั้นแบบพี่ตู่
เมื่อวันนี้ทางการกัมพูชาเนี่ย เขารวมพลังแสดงพลังเนี่ยนะครับของแผ่นดินเขาเนี่ย
อ่า อ่า
150,000 คนเพื่อปกป้องอธิปไตย
ครับ
นะครับในประเทศไทยนั้นนะครับจะ1 เท่า2 เท่า3 เท่าหรือจะ10 เท่านะครับที่กัมพูชาสำแดง
อืม
นะครับในเบื้องต้นหารือกันว่านะครับวันใดยังไม่ทราบ
อ่าอ่า
แต่ที่ในกำหนดแล้ว
อืม
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
อ้าว อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิคือจุดจะแสดงพลังคนไทย
ถูกต้อง
รอวันศุกร์ประชุมแล้วเคาะวันอีกทีหนึ่งถูกไหม
วันศุกร์ 10 โมงจะแถลงส่วนสถานที่เนี่ยจะแจ้งให้ทราบว่าแถลงหน้าที่อย่างใดเพราะเพิ่งประชุมคณะใหญ่กันมาเนี่ย
จดหน่อยจดหน่อย ครับ นี่คือม็อบไล่รัฐบาลหรือเปล่าเนี่ยฮะ
แต่ คือผมว่าเป็นการแสดงจุดยืนรัฐบาลยังไงไปอยู่แล้วนะครับคุณ
ไม่แต่มวลชนเอามากดดันเพื่อไล่รัฐบาลใช่ไหมตอนเนี้ย
คือผมไม่แน่ใจว่าวันนั้นในรัฐบาลไปแล้วหรือยังกันเสียด้วยซ้ำเพราะว่าพอภูมิใจไทยเขาถอนเนี่ย
อ๋อ อ่า
ต่อไปรวมไทยสร้างชาติเนี่ยคุณเห็นด้วยใช่ไหม
อ่า เออ
ประชาธิปัตย์คุณเห็นด้วยใช่ไหม
อ๋อนี่จะไปโทษนะจะไปกดดันพรรคอื่นเหรอคุณตู่
ถูกต้อง
เออชัดเจน
แสดงว่าคุณเห็นด้วยกับท่วงทำนองของนายกรัฐมนตรีแบบนี้ใช่ไหม
เออ เออ
เพียงแค่นะครับครึ่งหนึ่งของรวมไทยสร้างชาติที่เขาแตกมาเนี่ยมาทางนี้ก็จบแล้ว
อืม แสดงว่าถ้าไม่ออกอนุสาวรีย์ชัยใช่ไหมคุณจตุพร
ถูกต้อง
อนุสาวรีย์ชัยคือหมุดหมายและหลังจากนั้นจะเป็นพรรคร่วมว่าคุณจะยังจะเกาะร่วมนาวานี้ต่อไปไหม
ถูกต้อง
โอ้โหถามตรงๆนะมีสวพันธุ์ใหม่เขาบอกมวลชนน่ะเข้าใจได้ที่เรียกร้องแต่ไม่นำไปสู่รัฐประหาร
ถูกต้อง
ถูกต้องนะ
คือให้พวกเราทุกคนจุดยืนชัดเจนว่าไม่เอาการรัฐประหาร
ชัดเจนคุณจตุพรย้ำว่าที่จะออกมาคือไม่ได้รัฐประหาร
ไม่เอารัฐประหารนะครับ
เดี๋ยวบันทึกไว้เลย
เพราะฉะนั้นนี่คือจุดยืนประชาชน
ครับ
ในเรื่องการเมื่อกัมพูชาเขาแสดงออก นะครับในเรื่องการปกป้องอธิปไตยของเขาเนี่ย
อืม
ถึง 150,000 คนเนี่ยตามสัดส่วนประชากรเนี่ยเรามากกว่าเขาเนี่ยครับเกือบ4 เท่าเนี่ย
อืม
นะครับเราก็ควรจะมีจำนวนนะครับเรียงกันตามสัดส่วนของประชากรของเขาในรองนายกเนี่ยนะครับน้องชายนายกเนี่ยมานำทัพเอง
โทษนะ ครับ อ่า
นะครับของในประเทศไทยผมก็เชื่อว่าจะได้นะครับรวมหัวใจของคนทุกภาคส่วน
อืมอืม
นะครับส่วนวันเวลาก็จะนัดหมายนะครับจะแจ้งกันให้ทราบในวันศุกร์
อ่า มันจะไม่ใช่ลากไปแบบสมัยก่อนคือพรรคประชาธิปัตย์ลากไปลุงกำนันแล้วก็ยึดเลยไม่นะ
ไม่หนึ่งการชุมนุมไม่มีอะไรยืดเยื้อ
อ๋อไม่ยืดเยื้อ
เป็นการสำแดงพลังและผมก็เชื่อว่านี่นะครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย
ครับ
นายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยนะครับต้องยอมรับความเป็นจริงเถอะว่ามันไปไม่ได้แล้ว
อืมอืม
นะครับเพราะว่ายังขาดอีกนี่นะครับไม่กี่คนเท่านั้นนะถ้าถอนตัวออกตามพรรคภูมิใจไทยก็จบข่าวอยู่แล้ว
เดี๋ยวผม
เรื่องการอยู่หรือไปมันเป็นเรื่องเล็ก
อ่าอ่า
นะครับแต่เพียงแต่ว่า จุดยืนเรื่องชาติบ้านเมืองนั้นเนี่ยนะครับก็ควรจะแสดงออกกันอย่าง นะครับอย่างกับสมสถานะของปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้
ครับเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ออกก็วันศุกร์ประชุมและพรรคร่วมจะต้องแสดงท่าทีคิดว่าพรรคร่วมจะออกไหมถามหน่อยคุณจตุพรช่วยวิเคราะห์หน่อยก่อนนอนดึกแล้ว
ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับนักการเมืองเนี่ย
เออ
นะครับผมก็เป็นมาก่อนรู้จักกันทั้งนั้นนะไม่มีใครตรงนั้นที่ผมไม่รู้จัก
ครับครับ
นะครับในแต่ละพรรคการเมืองผมว่าเขาคงเห็นท่วงทำนองของประชาชน
อืม
นะครับเห็นเหตุผลของภูมิใจไทย
อืม
และอารมณ์เนี่ยนะครับในโลกโซเชียลมีเดียในวันนี้เนี่ยมันแรงที่สุดแล้ว
ถูกแรงมาก
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็มองเห็นว่ามันไปไม่ได้ คุณจะกอดกันเนี่ยนะครับ
ครับ
และเพื่อจะรับชะตากรรมเดียวกันกับสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูด
บอกออนไลน์โพสต์ของพี่ตู่เลยนะ
กับทางกัมพูชา
อนุสาวรีย์ชัย
นะครับ
อืม
คือหมายถึงว่าเป็นการมัดรวมเดียวกันจะต้องตอบคำถามนะครับก็คือหมายความว่าคลิปเสียงอันเนี้ย
ครับ
ยิ่งกว่า digital footprint ในอดีตเนี่ยนะครับเปิดทุกเวทีหาเสียงเลือกตั้งสมมุติว่าเขาเลือกยุบสภา
เออเออ
นะครับแต่ว่าถ้าไม่ยุบสภาคนมันก็รับไม่ได้ใครฟังก็รับไม่ได้นะครับแม้ว่าแม้ถ้าภาคที่สองท่านอาจจะไม่ถืออะไรก็ตาม
เออ ไม่ ใช่ใช่
แต่ว่าคนที่ถือเนี่ยคือทหารคนอื่นและประชาชน
อืม
นะครับผู้รักชาติบ้านเมืองยังไงไม่ถือกันไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะคุณจตุพรคือสมมุติว่าเขาลาออกขั้นตอนต่อมาแม่จริงๆผมก็ไม่อยากจะเกรงใจคุณจตุพรนะดึกแล้วแต่มันอดไม่ได้ขั้นต่อมาใครคือช้อยต่อไปล่ะที่จะขึ้นมา
ยังไม่ได้คิดเลย
แคนดิเดตนายก
ไม่คิดนะ
ไม่ได้คิดเลย
แน่ใจนะ
นะครับถูกต้องไม่มีเรื่องนี้แล้วความจริงเนี่ยเรื่องมาตรา 144
เออ คุณอนุทินรับได้ไหมถามล่วงหน้าเลยคุณอนุทิน
คือหน้าที่ใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้หน้าที่ผมเลย
เออ
นะครับเพียงแต่ว่าหน้าที่ของผมก็
คุณต้องออก
คือเห็นว่าไอ้สิ่งที่กระทำณวันนี้นะมันไปไม่ได้แล้ว
แสดงว่าถ้ามาตามขั้นตอนเป็นนายกคนใหม่จตุพรพรหมพันธ์เข้าใจได้ถูกป่ะ
ก็ว่ากันตามกระบวนการว่ากันตามกระบวนการ
อ่าจะได้ชัด
นะครับกติกาว่าอย่างไรนะครับอะไรที่ควรแก้ก็ควรจะแก้ทำให้มันถูกต้องเสีย
อ่า ครับ
นะครับก็ว่ากันตามกระบวนการนะครับผมไม่ได้ยึดติดว่าจะต้องเป็นใคร
อืมอืม อ่า
นะครับเพียงแต่ว่าใครก็ได้จะต้องมีหน้าที่ในการปกป้องชาติบ้านเมือง
อ่า ครับได้โอ้ชัดเจนขอบคุณมากอุตส่าห์พูดรายละเอียดเยอะมากเลยเป็นประโยชน์เลยขอบคุณมากพี่จตุพรขอบคุณนะฮะ
อืม
ครับครับครับสวัสดีครับครับคุณพุทธคุณเมย์ครับสวัสดีครับ
5 ทุ่มแล้วขอบคุณมาก คนดูเยอะมากเลย 5-6 หมื่นเลยขอบคุณครับพี่
โอ้ย
ขอบคุณ
เยอะ
ขอบคุณ
ค่ะ
มาก
มากครับ
ขอบคุณมากสวัสดีครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหชัดเจนนะ อุ้ยขนลุกเลยอะ
อืม
จตุพรจะรวมตัวอนุสาวรีย์ชัย คุณสนธิจะมาด้วย
ใช่ค่ะ
นี่รู้ก่อนเลยนะ
ไปกันหมดเลยอ่ะ
ไปกันหมดเลยนะและไม่ได้ให้ปฏิวัตินะ
อืม
ย้ำนะนี่ไปกันหมดเลยนะคืนนี้ 58,000 กว่าคนที่ดูอยู่จริงเขาไม่ให้บอกนะพี่ตู่บอกแล้ว
อืม
บอกออนไลน์หน่อยสิให้เขียนหน่อยสิ ทุกคนจะได้รู้ว่าจตุพรจะไปรวมตัวอนุสาวรีย์ชัยศุกร์นี้ประชุมใหญ่
ครับ
และถ้านายกจะเป็นอนุทินเข้าใจได้
อืม
เอาละสิฮะ อุ้ยขนลุกขนลุกยิ่งเล่าแล้วก็ขนลุก นอนเลยดีไหม
เออ
เรานอนไหมณัฐวุฒิอยู่ไหมอ้าวอ่านเลยที่ไอ้ล่าสุดมีอะไรเข้ามาอีก
มีแถลงการณ์
คืนนี้อย่ากระพริบตานะคืนนี้อย่ากระพริบตานะอ่ะต่อมา
ก็ มีพรรคการเมืองแถลงการออกมาครับ ก็คือพลังประชารัฐมีแถลงออกมาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา บอกว่าพรรคพลังประชารัฐ
อนุสาวรีย์ชัยอะ
ใช่ครับ มีความห่วงใยต่อสถานการณ์และการดำเนินนโยบายด้วยด้านความมั่นคงภายในประเทศภายใต้การนำของนายกแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่สะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนแอขาดประสบการณ์และชั้นเชิงการเจรจา
อนุสาวรีย์ชัย
ต่อการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาอย่างเห็นได้ชัดส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในการบริหารราชการแผ่นดินต่อพี่น้องประชาชนและอารยประเทศโดยอาศัยความสัมพันธ์ส่วนตัวเจรจาที่ก่อให้เกิดความสุ่มเสี่ยงกับประเทศพร้อมกับแสดงถ้อยคำที่หมิ่นศักดิ์ศรีกองกำลังด้านความมั่นคงของประเทศที่ปกป้องรักษาอธิปไตยให้กับคนไทยด้วยความยากลำบากดังนั้นเห็นควรให้นายกรัฐมนตรีประกาศลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฐานะผมคือหนังสือนี้ออกโดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะฮะบอกในฐานะผมทำงานด้านความมั่นคงมาตลอดทั้งชีวิตเหมือนที่เคยกล่าวอภิปรายไม่ไว้วางใจในรัฐสภาว่าการดำเนินงานด้านความมั่นคงไม่ใช่เรื่องง่ายจำเป็นต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจหลายมิติการเป็นผู้นำที่ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องความมั่นคงของชาติไม่ใช่เวทีให้มือสมัครเล่นมาซ้อมมือและสุดท้ายก็เกิดเรื่องที่ทำร้ายความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศขึ้นนี่เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าประเทศไทยมีผู้นำที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่ความเสียเปรียบและอ่อนแอภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีปัจจุบันผมขอยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องชาวไทยทุกคนทหารไทยทุกนายบนผืนแผ่นดินไทยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขแผ่นดินไทยต้องเป็นของคนไทยต้องไม่ยอมให้ใครมารุกรานเป็นอันขาด
พรร
พลัง
พลังประชา
ค
ประชารัฐ
รัฐ
ลุงป้อม
ครับ
ล่าสุดโพสต์เฟซบุ๊กก่อนเลยเดี๋ยวกลัวคนไม่รู้ว่าจตุพรนัดรวมตัวชุมนุมใหญ่
จริงๆ
ได้ข่าวพี่ปองจะไปเป็นพิธีกรอะไรไม่ใช่ค่ะงานวันศุกร์อะค่ะพี่ปองอัญชลีไพรีรักษ์อะ
พรุ่งนี้เหรอ อ้าว ชุมนุมใหญ่
ตอนแรกจะมารายการคนดังนั่งเคลียร์แล้วแกบอกว่าแกติดจริงๆอืม
โอ้ตายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตอนนี้
มีเพื่อไทยด้วยนะ
แล้ว มีเพื่อไทยเหรอ
ใช่เพื่อไทยออกแถลง
ไหนได้ว่าไงบ้าง
เพื่อไทยก็สั้นๆนะฮะโพส